ไปได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสูบซิ่งเอกสูบซิ่งโอ้ ใหญ่ที่สุดในโลกครับนี่ ขนาด30 นิ้ว ขับเองชงเองได้หมดครับ เดี๋ยวไหม
แจ๋วสุดยอดเลยสุดยอดมาก
ครับ นั่นนะครับ นี่เพิ่งสร้างเสร็จครับป๋า
ครับครับ
เดี๋ยวเอามาเทสเลย520 พลังม้า6 สูบ
เอาครับทุกคนคราวนี้เนี่ย
โอ้โหแล้วเราจะอยู่มุมไหนนี่ เดี๋ยว 6WG ครับ โบเดียว
เอาพุ่งเลยนะ
ขับได้ครับได้ครับ
เราจะลงไปพี่เราได้พี่แป๊บเดียวในมืออ่างเลยเนี่ย
โอ้ มันถ่ายไม่
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
ป๋า
ตอนนี้อยู่คอนถมครับ เดี๋ยวป๋าลบหน่อยมันแรง เอาเล่นแล้วบอ เอา เล่นแล้วครับ โอ้ต้องเดินหน้าหน่อย โอ้แค่นี้ก็พอเนาะ เอา ลูกเล่นครับลูกเล่นครับ ลูกเล่นครับ เดี๋ยวเดินหน้าหน่อย
โอ้ไม่ถึงหรือเปล่า
ไม่เดินหน้าหน่อยเดี๋ยวถนนพัง เดินหน้าหน่อยครับ โอ้ <laughs> ป๋า
ระวังไอ้เดินข้ามไปโดน พวกเลยนะ
เดินหน้านิดนึง เดินหน้าหน่อย โอ้ 6WG
เอา30 นิ้วใช่ไหม
30เครื่องยนต์อีซูซุ
อีสุ6อะไรนะ 6W
6WG
G
ตัวนี้ใช้กับซิสโม490อ่ะ โอ้ วางเลย เอา ดูคนควบคุมเครื่องครับ 30 นิ้วพี่น้อง โอ้ จัดไปเลยครับ ติดตามไปก่อนนะครับ